นะครับข้อความคือทัวร์กัมพูชาลงเพจเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษเปิดความจริงให้รู้กันไปเลยอันนี้เป็นคลิปที่เป็นคลิปที่ท,ทางด้านของขเขมรเนี่ยก็เ,เปิดคลิปเองนะว่าคนขเขมรเนี่ยทุกวันนี้ทรยศคนไทยทั้งทั้งที่ไทยเนี่ยเ,เคยให้ที่พักพิงแก่เขาตอนที่ขเขมรแดงฆ่าล้างเผ่าพันธุอ์อาารผู้ชมชมคลิปนี้นะฮะ อปีสังเกตมสำหรับปูซาขมายกระหอมครองชนะมุดพันปมร้อยเจ็ดสิบประบุนประเทศกัมพูชีเพลิงสังเกตมชาบเชะประชีจนรับแซนเนรถเก๊กปีมรณะเพียบชลองกัดพุมแบรนโจลเตอร์ประเทศไทยประเทศไทยบรรพดอดได้จยุยร่วมจงหวัองกาสาประจีเจียบมังการจำรกอย่างเพียครวนเนื้อตามบริเวณพรมแดนเนื้อพุ่มนุงจันทติเหียนไทยบานกาเปียสวัสดีทิพย์นงจันทร์ ត្រឹមតែតូនស្វាគមន៍មនុស្សជាលាយទេប៉ុន្តែផ្ដាល់អោរការតអួយភូគេដាំស្រូវធ្វើកសិកម្មរស់នៅដោយខ្លួនឯងនិងត្រឡប់ទៅមានជីវិតថ្មីម្ដងទៀតប៉ុន្តែនៅពេលសុខគ្រាមបន្តប់មានមនុស្សជាចារ្យមិនចង់តលាប់ពលតំរងបណ្ដោះអសន្នខ្លាយទូជាអាចិនត្រៃបង្ការជីវប្រទេសកំណត់ថ្មីនៅលើដីប្រទេសថៃសព្ទថ្ងៃពួកគេអះអាងថាជីវិតរបស់ខ្លួនជាយីមរំលួបព្រំដែនបំផ្លាញតិហ៊ានថៃ นี่จิกาชลายตอบจำพูสิกิ์ในเมตาหรือบงประจิจุนไทยหรือีท่านผู้ชมฮะภาพนี้คลิปนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น1979นะครับ ก็ปี2,522ปี2 5 2 2นนะครับก็46ปีผ่านมามีชาวกัมพูชาหลบหนีการไล่ล่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของขเขมรแดงหนีตายเข้ามาในไทยหลายแสนคนทั้งผู้ชายผู้หญิงเด็กหญิงเด็กชายตอนนั้นประเทศไทยร่วมกับองค์การสหประชาชาติตั้งค่ายผู้ลี้ภยัยให้ชาวกัมพูชาพักอาศัยบริเวณริมชายแดนบ้านหนองจานจังหวัดสะแก้ว พร้อมกับมีทหารไทยคอยดูแลความปลอดภัยอีกทั้งไทยยังใจดีให้ที่ดินกับคนกัมพูชาที่หนีตายเหล่านี้ได้ทําการเกษตรกรรมเพื่อเลี้ยงตัวเองแต่กลับตอบแทนน้ําใจของคนไทยด้วยการรุกล้ําอธิป,ปไตยเขาและต้องการยึดดินแดนประเทศไทยเป็นของตัวเองเห็นไหมฮอันนี้เป็นภาษาเขมรเลยนะฮะอืมอืมเขาบรรยายเอาไว้ไก็เป็นสิ่งความจริงเล็ก ที่พยายามเข้าไปสอดแทรกอยู่ในพื้นที่โซเชียลของคนกัมพูชามันจะได้รู้ว่าความจริงจะเป็นยังไงอืม